ธรรมะจาก สวนโพธิ์ตอนที่ 24 ตรงกับวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 เจริญพรญาติโยมผู้มีบุญ ผู้ฟังทุกท่าน พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่า กะเรยะ วากยังอนุกัมปกานัง แปลว่า ควรทำตามคำของผู้ปรารถนาดี ผู้ปรารถนาดีก็หมายถึงผู้ที่มีความหวังดีต่อเรา ผู้ที่มีความหวังดีอยากเห็นความเจริญ ของตัวเรา ก็มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเจ้าของศาสนาผู้เป็นพระอรหันต์ ผู้เป็นครูของเทวดาทั้งหลาย ต่อมาก็คือ องค์พระมหากษัตริย์ ผู้ที่ปรารถนาจะให้พระสงฆ์นิกรมีความสุขมีความเจริญ บุคคลที่สามก็คือพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด อยากจะเห็นลูกมีความเจริญรุ่งเรือง คนที่สี่ก็คือครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอนอบรมเรา นี่ถือว่าเป็นผู้ที่มีความปรารถนาดีต่อเรา พระพุทธเจ้าอยากให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายโดยเฉพาะผู้เป็นมนุษย์ อันเป็นสัตว์ประเสริฐนั้น มีความทุกข์น้อยที่สุดไม่อยากจะให้มีความทุกข์ พระองค์จึงแนะนำให้เราเนี่ย ได้สร้างบารมีเพื่อความพ้นทุกข์ ทรงตรัสบ่อยๆว่าการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ล่ำไป เรามีความทุกข์อะไรบ้างญาติโยมลองคิดดูสิว่า เรากว่าจะทำงานได้เงินได้ทองมา ต้องเรียนต้องศึกษา ต้องทำงานทำการ เพื่อหวังความสุข ความสุขที่เราได้คืออะไร ก็คือต้องการเงินทองมาใช้จ่าย เลี้ยงดูแลลูกหลาน ซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์ของกินของใช้ และ อาชีพที่เราทำมันก็มีหลายอย่าง จะยกตัวอย่างดังเช่นอาชีพทำนา อาชีพทำนาไม่ใช่ว่าทำแล้วมันจะได้เงินได้ทองเลย ต้องมีความทุกข์ต้องเก็บข้าวปลูกต้องทำดิน ต้องทำเทือก หรือเรียกว่าเตรียมพื้นที่สำหรับหว่านสำหรับปักดำ แล้วก็รอคอย หว่านข้าวที่ เราหมักไว้เพื่อให้งอกแล้วก็ไปหว่านไปปักไปดำ ต้องรอเวลา ในระหว่างรอเวลาก็จะต้องดูแลเรื่องน้ำ แห้งก็ไม่ได้ มากเกินไปก็ไม่ได้ จมข้าวก็ตาย แห้ง ข้าวก็ไม่สามารถจะโตได้ ต้องคอยหล่อเลี้ยง ใช้เวลาหลายเดือน เมื่อข้าวท้องแล้วต้องคอยดูแลต่อไปอีก มีมอดมีเพลี้ยต้องใส่ปุ๋ย และต่อมาก็ถึงเวลาที่ข้าวจะต้องออกรวงต้องคอยรักษา บางทีก็น้ำท่วมบ้าง บางทีก็แล้งบ้างหมานบ้าง เพลี้ยกินบ้าง เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็เกี่ยวไม่ทัน ก็เป็นอาหารของนกบ้างของ นกหนูบ้าง เมื่อได้มาแล้วก็ต้องเตรียมไปขาย ต้องมีการเก็บเกี่ยวหอบหาบ ขึ้นลาน แล้วก็ได้เงินทองมาชื่นใจ โยมลองคิดดูสิว่ากว่าจะได้เป็นเมล็ดถึงพ่อค้ากว่าจะเอาเขาเอาเงินเอาทองมาให้เนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่3 เดือน มีความเหน็ดเหนื่อยบางทีต้องเสียค่าปุ๋ยต้องจ่ายไปก่อน ค่ายา หรือ ค่ายากำจัดวัชพืช กว่าจะได้มาดีใจแวบเดียว พอได้ตังจากการขายข้าวมาแล้วต้องไปใช้ค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าคนเกี่ยว ค่ารถเกี่ยว สิ่งต่างๆมากมายกว่าจะเหลือจุนเจือ ก็ต้องเตรียมเงินลงทุนต่อไปอีก เมื่อได้มาแล้วจะไปซื้อนู่นซื้อนี่หมดก็ไม่ได้ ก็จะต้องจ่ายให้ลูกให้หลาน เตรียมไว้คราวงวดต่อไป นี่แหละก็คือความ ทุกข์มากกว่าความสุขกว่าจะได้ แล้วยาวเราก็จะต้องเตรียมแบ่งไว้ทำบุญ ดูแลพ่อแม่ ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกให้หลานซื้อข้าวซื้อกับข้าว นี่แหละคือความทุกข์ หรือถ้าเราจะเป็นชาวสวน ชาวสวนก็เหมือนกันเราจะปลูกแล้วเราจะกินเลยไม่ได้ เช่นมะม่วงก็ต้องใช้เวลาหลายปี ขนุนน้อยนาผลส้ม หรือแม้แต่มะพร้าวก็ต้องใช้เวลานาน เหตุนั้นเนี่ย เรากว่าจะได้ต้องใช้น้ำใช้ท่าต้องใช้ปุ๋ยต้องระมัดระวังเพลี้ย บางทีก็มีขโมยมาอีก เหตุนั้นไม่ว่าจะเป็นชาวสวน หรือแม้แต่อาชีพต่างๆ เป็นหมอ เป็นครู เป็นตำรวจ เป็นทหารก็ตาม กว่าเราจะเรียนจบนะใช้เป็นล้าน ต้องไปสอบแข่งขันกว่าจะได้ มีชื่อติด ก็จะต้องประพฤติปฏิบัติดี ต้องมีความระมัดระวัง ต้องไปทำงาน ต้องมีค่ารถ ค่าน้ำมัน ค่าอาหาร ค่าที่พัก พอเงินเดือนออกมาแล้ว เราก็ต้องไปจ่าย ต้องเตรียมทดไว้เดือนต่อไปอีก เนี่ย พอมีเงินดีใจออกมาว่าจะใช้จะจ่ายหน่อยก็ต้องดูแลพ่อดูแลแม่ เตรียมไว้เดือนต่อไป นี่แหละเรียกว่ามันมีความทุกข์มากกว่าความสุข บางทีก็เจ็บ บางทีก็ป่วย เหตุนั้นความทุกข์อย่างเนี้ย พระพุทธเจ้าของเราท่านบอกว่า ให้เราต้องมีความเบื่อมีความหน่าย นะ เราก็ต้องเชื่อพระพุทธเจ้านะ เชื่อพระพุทธเจ้า เชื่อพ่อแม่ เชื่อครูบาอาจารย์ ส่วนที่ผลักดันให้เรามีความสุขมีความเจริญหรือประสบความสำเร็จ หรือแม้แต่การค้าขายทำไร่ทำนาก็ตาม เราก็ต้องมีความระมัดระวัง หรือจะต้องมีครูบาอาจารย์ คอยแนะนำคอยเตือนคอยสั่งสอน เรื่องการใช้ตังค์บ้าง เรื่องความประหยัดบ้าง เรื่องความมัธยัสถ์บ้าง เรื่องความอดออมบ้าง ก็ล้วนแล้วแต่ได้ความรู้ความหวังดีจาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มีองค์พระมหากษัตริย์ผู้คอยสนับสนุน ดูแลพระสงฆ์นิกร แล้วก็โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้คอยแนะนำครูบาอาจารย์ผู้คอยแนะนำ ฉะนั้นบุคคลเหล่านี้ถือว่าเป็นผู้ที่มีความหวังดี มีความอนุเคราะห์ เป็นผู้ที่สั่งสอนเราอยากจะเห็นความเจริญรุ่งเรืองของเรา เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่า ควรทำตามถ้อยคำของผู้ที่มีความปรารถนาดี เหตุนั้นเราจะต้องมีครูมีอาจารย์ที่ดี ดังที่กล่าวแล้ว นำธรรมะมาประพฤติมาปฏิบัติเพื่อเป็นการประคับประคอง เป็นแผนที่ชีวิตเราให้ดำเนินไปในทางที่ดีนั่นเองเจริญพร